แนงแนงแนงแล้วกำลังตอนปลาจ้ะ ตอนปลาเข้าสวิงค่ะ โอ้ยคุณนะ เอาซ้อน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  โอ้ยคุณนะ
ย้อนไปยื่นละ
เอ้ยยังไงพี่น้องเอ้ย สาวเดียวเลย บ่ต้องยกดอกเอาไปเลย ไปยาวๆเลย
มันบ่ขึ้นแล้ว
ไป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 
มันบ่ขึ้นแล้ว
เอาเต็มสวิงก็ เอามาเห็ดปลาจอมจ้ะกับปลาแดกค่ะปลานี่ไหมค่ะ
ไปเลย เร็วเลยครับเร็วเลย
เร็วๆเร็วๆเร็วๆโอ้ต้อนต้อนต้อน
มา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 
ต้อนเอาปลา โอ้ พี่น้องคุณน่ะ คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ เร็วๆเร็วๆ
มันจะขึ้นไป
โอ้ยเพิ่นจะต้อนเอาปลาค่ะพี่น้องนะ บ่ต้องยกบ่ได้บ่โกยาวเลยบ่ได้บ่
มันโขดหินเลย
โอ้มันโขดหินอู้คุณนะค่ะ ปาด นี่ค่ะ FC เห็นยังบ
ตรงนี้มันนะ
่ ต้อนเอาปลาจ้ะต้อนเอาปลา โอ้เข้ามาหอดจุดนี้ไหมค่ะ บรรยากาศเย็นๆจ้ะ จะนำไปเมืองเพิ่นสอนเอาปานปลากระแตบเนาะโกเนาะ ปลากระแตบค่ะพี่น้อง
พอดูลายมันสีเพี้ยน
นี่แหละค่ะ
ไป
เอ้ย ตามมาตามมาโอ้ย
ทางลงนู่น
ใส่ละทางลง
มันนั่น
ป้าพี่น้องรุ่นไปน้ำกันเด้อค่ะ
เขาเอาหุ่มไว้นี่ได้ปะ
บอ
เอาหุ่มไว้นี่ปะ ไม่เอาหรอก
กราบสวัสดี FC นุชโก้ชาแนลเนาะจ้าคลิปนี้จะพาไปส่อนปลากระแตบจ้าพี่น้อง อยู่ลำห้วยจ้า โอ้ประเทศเป็นขันบันไดลงไปเลยค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้เด้อมาง่ายคนนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อค่ะพี่น้อง เป็นขันบันไดเลยจ้ะ ป้าดเอ่ยเพิ่นสอนอยู่พุ่นละค่ะพี่น้อง
มันดีเรื่องนี่เอามา
ป้าดเป็นตะมืนเลยพี่น้องทางลงไหมค่ะ มึงแน่ ทุลักทุเลอยู่เด้อจ้า โอ้ยว่ามันมาเที่ยวน้ำตกข้างแน่
เราสอนได้2-3กระสอบแล้ว
ป้าดพี่น้องเนี่ยค่ะ
ที่โลกกระสอบอีก
เพิ่นมาสอนเอาปลากระแตบจ้าเพิ่นว่าค่ะ ป้าดคลิปนี้ว่าแม่นมาเที่ยวน้ำตกค่ะพี่น้องบรรยากาศดีดีจ้า อยู่ท้าย อ่างเก็บน้ำห้วยสะทดเด้อค่ะนี่ค่ะ โอ้คักคักคักจ้าพี่น้องว่าแม่นมาเที่ยวน้ำตกจังนะ บรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม นี่นะ โอเคค่ะ
พี่นก
ปลาค่ะพี่น้องตามไอโก้ไปสอนเอาปลาจ้า สวัสดี FC นุชโก้ชาแนลอีกรอบเด้อจ้า
นี่
สวัสดีนะคะท่านผู้ชม
โอ้ถึงอยู่คลองนี่ก็ได้นี่สะดุ้งลงคลองนี่
โก้คือบ่สอนเอาแน่จักบาทกันนะโก้
ประมาณนี้
เออโอ้มีแต่โขดหินพี่น้องเอ้ย
มาครับมา
มาค่ะตามไอโก้ลงไปจ้ะ
ข้ามเอาปลา
ป้าดมีแต่มวลป่า FC ค่ะ
ยางเบียดเนี่ย มันก็เมินแบบนี้นี่
ทานนะโก้ โอ้ยไง ข้างล่างมีแต่หินจ้ะ FC ค่อยๆยองไปจ้ะ ถ่ายอ่างห้วยสะทดจ้ะพี่น้อง มองฝายห้วยสะทดค่ะ ห้วยสะทดอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ค่อยๆย่างก่อนจ้ะ เพราะว่ามีแต่หินค่ะ โอ้โห
ยกกล้องไว้ก่อนก็ได้
เอ้ย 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 โอ้ยมา
เคยเห็นยังว่าดำๆอยู่ขอบเห็นบ่นี่ แม่นบ่ได้น่ะเห็นบ่
พี่น้องนุชจะพาไปเมืองม้วนปลาซิวเด้อจ้า ปาด ไว้ก็ ไอโก้แล้วจะพาสอนเอาปลาซิวจ้า
เห็นมันเห็น
โอ้ยดำๆมีแต่ปลาเด้อข้างเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมค่ะ จะได้บ่ล่ะโก้
บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
ปาดปลาซิวห่างไง
เห็นว่าคือยังไง
ปลาปลาปลา ปลาตั้งแต่โก้เอ้ยเอามือตอบเอา
บ่เขาจะไล่ตอนมันขึ้นไป
โอ้คุณน่ะ
เห็นบ่ ผมไล่ตอนปลาขึ้นไปครับ หาดิ
มันแน่ค่ะ
ตอนขึ้นไปไปหาหม่องที่มัน
เห็นบ่ค่ะปลาเด้อค่ะดำๆนะคะ
นี่มึงนี่
โอ้ย
ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว นี่มึงม้วนปลา เห็นยังครับ
ปลา พี่น้องคุณน่ะ
มันขึ้นไปแล้วหุ่นมันจะไปอ๋ออยู่หุ่นมึงเนาะ
เห็นบ่ค่ะคุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ
ยังบ่ทันจุดที่เขาจะเอาอยู่
ไอ้โก้กำลังตอนม้วนป่าจ้ะ
โอ้โห มันแน่นกันครับ
หลายแห้งคุณนั่นเลยค่ะ
ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป บืนขึ้นไปโอ้ หุ่นครับมันจะไปอ๋ออยู่หุ่น
โอ้ยคุณน่ะพี่น้องแม่ให้ไหลเฮาอยู่พี่เด้อค่ะ
มึงนี่นี่มึงนุดมึงตอนพี่น้อง
โอ้โห
กดแชร์ในเด้อสาใจกดแชร์ให้ในเด้อ
เนี่ยค่ะ ขันมากกับกดแชร์ให้นุชโก้ชาแนลนี่เด้อค่ะพี่น้องอย่ามวนผู้เดียวเด้อ
เป็นกำลังใจในเด้อมึงนี่มึงนี่
แนงแนงแนงแล้วกำลังตอนปลาจ้ะ ตอนปลาเข้าสวิงค่ะ โอ้ยคุณนะ เอาซ้อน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  โอ้ยคุณนะ
ย้อนไปยื่นละ
เอ้ยยังไงพี่น้องเอ้ย ล่างนะก็ล่างขี้ดินออก คุณนะค่ะ ม้วนปลากำลังหลบพญโคบโอ้เป็นสายอยู่ข้างเนี่ย
ขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวเขาจะไปแงเอาตัวสุดท้าย
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นุชโก้นี่ด้วยค่ะพี่น้องจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้รับชมเนาะจ้ะเนาะ
ยกนะ
โอ้ยอย่ามวนผู้เดียวเด้อค่ะเนี่ย หักคอสาวเดียวเลยนี่ สาวเดียวเลย บ่ต้องยกดอกเอาไปเลย ไปยาวๆเลย
มันพกขึ้นแล้ว
ไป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 
มันพกขึ้นแล้ว
เอาเต็มสวิงก็ เอามาเห็ดปลาจอมจ้ะกับปลาแดกค่ะปลานี่ไหมค่ะ
เอาไปเลย เร็วเลยครับเร็วเลย
เร็วๆเร็วๆเร็วๆโอ้ต้อนต้อนต้อน
มา
ต้อนเอาปลา โอ้พี่น้องคุณน่ะ คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ เร็วๆเร็วๆ อ้าวพี่น้องคุณน่ะเป็นสายอยู่ค่ะ
โอ้ติดไหมติดไหม มาแม่มาสอนซอยผมเนี่ยนี่
แล้วตอด ตอนนี้นั่น
บัวแฟนคลับเนี่ย
โอ้ FC ค่ะมาสอนเอาปลาน้ำกันจ้า โอ้ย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 คุณน่ะ โอ้คุณน่ะพี่น้องคุณน่ะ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  โอ้ตอด
เดี๋ยวมันนี่เขา
โอ้ยยังแรงแรงแรง
ที่สอนไปเรื่อยๆ
มองเลยค่ะจะเฝ้าเด้อหมูปลาจะแตก
เดี๋ยวคุณ เดี๋ยวเขาที่สอนอะไรขึ้นไป
เฝ้าจะเฝ้า
เดี๋ยวผมเฮ็ดคลิปก่อน
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ผมเฮ็ดคลิปก่อน
เราเต้งต้องเอานั่นละ
มันจะขึ้นไป
โอ้ยเพิ่นจะต้อนเอาปลาค่ะพี่น้องนะ บ่ต้องยกบ่ได้บ่โกยาวเลยบ่ได้บ่
มันโขดหินเลย
โอ้ยมันโขดหินอู้คุณนะค่ะ ปาด นี่ค่ะ FC เห็นยังบ
มึงได้มั้ยนะ
่ ต้อนเอาปลาจ้าต้อนเอาปลา อู้ นั่นไง ซุ่มหลอดก็คือหลอดจ้ะ อือฮึ อย่าล่มเด้อโก้
มึงสุดสายที่ได้เป็นไหน
มึงเนี่ย รับชมกันยาวๆเลยค่ะ FC
เอาไหนมาใส่
นั่นเลยค่ะ ปลานี่เฮ็ดปลาจอมแซ่บเด้อจ้า ปลาซิวจ้าพี่น้องปลาซิว ปลาซิวกับปลายังก็โก้ เดี๋ยวเขาเฮ็ดปลาจอมปลากระแตบหูหุ่นน่ะม้วนปลาซิว ปาด
โอ้โห
ไอ้โก้เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
นี่มึงสุด ไปถ่ายอยู่ข้างหน้าเลยครับ ไปข้างหน้าเลย
เดี๋ยวหนูจะไปรอข้างหน้าเด้อจ้า
ยาวไปยาวไปครับ สายน้ำนี่ยาวไกล
โอ้ยพุ่นน่ะค่ะบ่พอแล้วบอกโก้
เดี๋ยว ไปเรื่อยๆ
โก้ว่าไปเรื่อยๆจ้ะ มาโก้โอ้ยขึ้นเฮาพอละ
โอ้
โอ้ยเสร็จละ
เหนื่อย
ปูก่อนค่ะพี่น้อง เฮ้ยยังนอทอดจ้ะเอาไปตากแดดทอดก็แซ่บด้วยค่ะป้าย สุดยอดเลยนะคะท่านผู้ชม
โอเค
จะไปเทแล้วจ้ะไปตามไอโก้ไปค่ะที่นี่ค่ะ ค่ะมึงไอโก้เทเด้อค่ะที่นี่ค่ะ จะเทแล้วจะเทแล้ว ค่ะ
ได้ไหม
เอาปลาแล้วค่ะ ล่างปลาไปน้ำจ้าพี่น้องเนี่ย
โอ้ได้สิใส่ได้เลยเนี่ย
เออ
โอ้ มาครับมาเอาปลาซิวกับโก้เด้อ นี่แหละครับส่วนบาทเดียว
มันขนาดไซส์เล็กเนาะค่ะ ไซส์เล็กไซส์เล็กอันที่รอดก็รอดไปจ้าอันที่เหลือก็อยู่ในสวิงนี่แหละค่ะ ที่สอนไปเนี่ยคือตัวที่รอดก็คือตัวที่มันนั่นรอดสวิงเนาะโกเนาะ นี่ ไปทำปลาจ่อมนะคะตากแดดทอดกระแซบแล้วจ้าโอเคค่ะพี่น้อง
โอเค
สำหรับคลิปนี่ก็ฝากไว้ซ้ำนี่กันเนาะจ้า จึงพอกันคลิปหน้านะคะพี่น้องบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ
สวัสดี กดแชร์ให้ในเด้อ
โอเคค่ะท่านผู้ชม